นี่นะครับผมเราพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับผมกับ Toyota Yaris นะครับผม นี่ครับผมมาจัดท่อนะครับผม HKS นะครับผมนี่ ตัวนี้เลยนะพี่ คาร์บอนนะครับผมนี่สแตนเลสสวยๆนะครับผม เสียงนิ่มๆนะครับผม
ผ้าก็มีเอามาให้เป็นปึ้งอ่ะ
นะ ช่างกำลังทำการถอดนะครับผม นะตัวเดิมมันเป็นอย่างนี้ ไปดูขั้นตอน การทำงานของช่างการถอดการรื้อเลยนะครับผม นี่นะครับผม HKS สตาร์ทครับ เร่งหน่อย โอเค